ดำเกิง นายได้กลิ่นอะไรไหมเนี่ย ทำไมเหม็นอย่างเงี้ย อินทวายยกมือขึ้นบีบจมูก ถูไปถูมา หน้าตาของเขาดูสะอิดสะเอียนเจียนจะแย่ หรือว่าฉันตายแล้วร่างกายของฉันขึ้นอืด ฉันได้กลิ่นตัวเองอย่างนั้นเหรอ ดำเกิง บอกหน่อยสิ มิใช่หรอกขอรับ เป็นกลิ่นของคนพูดทุศีล โกหกปลิ้นปล้อน ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ยังงั้นเลยเหรอ นี่แสดงว่างานของฉันกำลังจะเข้าอีกแล้วใช่ไหมล่ะ ดำเกิง โอ้ย ช่วยฉันหน่อยดำเกิง น้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไหลนองเข้ามาท่วมขาฉันแล้ว ฉันลอยตัวไม่ได้ ยกขายังไม่ขึ้นเลยเนี่ย สกปรกจริงๆเลย คำพูดมนุษย์ มีพิษจนขายมทูตยังจะยกไม่ไหว นี่มันเมืองอะไรกันแน่วะเนี่ย นั่นสิขอรับนายท่าน ดำเกิง ฉันนึกออกแล้ว นึกอะไรออกครับ ทั้งสองตะโกนคุยกัน ในขณะที่กำลังตะเกียกตะกายเอาตัวเองให้รอดพ้น จากน้ำอาจมสกปรกโสโครกนี้ เอาเป็ดมา เอาเป็ดใหญ่ เอาเป็ดใหญ่ เอาเป็ดยักษ์ ไม่เอาตัวนี้ ขอเป็ดยักษ์ด้วย สิ้นเสียงคำสั่งของเขา เป็ดยักษ์ก็ลอยน้ำมา มันเป็นเป็ดห่วงยางยักษ์ ที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากการจมน้ำสกปรก เฮ้ย เกือบเอาตัวไม่รอด ยังน้อยถึงจะเหม็นอยู่ แต่เนื้อตัวของเราก็ไม่สกปรกไปมากกว่านี้เนาะ ดำเกิงว่าไหม จริงขอรับนายท่าน ทั้งคู่นอนคุยกันอยู่บนหลังเป็ดยักษ์ ถามหน่อยเถอะขอรับ แล้วทำไมนายท่านถึงไม่เสกเอาตัวเองไปที่อื่นที่มันไม่เหม็นล่ะขอรับ ทำไมต้องเอาเป็ดมาไม่เข้าใจเลย เออ จริงอย่างที่นายว่านั่นล่ะ แต่ตอนนั้นฉันก็นึกอะไรไม่ออกจริงๆนะ พระท่านถึงว่าทำอะไรต้องมีสติติดเนื้อติดตัวอยู่ตลอดเวลา สติปัญญาน่ะมีค่ายิ่งกว่าทองคำจริงๆนะ นู่นแน่ ดำเกิง ฉันรู้สึกว่าสัญญาณจอดิจิตอลของนายมันกระพริบ จะใช่เรื่องน้ำลายบูดเน่าเหม็นนี้หรือเปล่าเนี่ย ดำเกิงจิ้มนิ้วชี้ไปกลางอากาศ ทำให้เขามองเห็นภารกิจใหม่ ดูสิขอรับนายท่าน ผู้หญิงคนนี้ ช่างเป็นคนที่น่าเกลียดน่ากลัวจริงๆเลยขอรับ ขนาดแค่กระผมจะพูด กระผมยังอายปากแทน นั่นสิดำเกิง เขาพูดพลางเงยหน้าขึ้นมามองจอดิจิตอลที่เอาไว้สะท้อนส่องกรรม มี มี มีอะไรกันเหรอครับนายท่าน ทำไมมองกระผมแปลกๆอย่างนี้ล่ะ หรือว่าตอนที่นายท่านเป็นมนุษย์อยู่ อย่าบอกนะ ว่านายท่านน่ะเป็นพวก เออ ชอบไม้ป่าเดียวกันหรือครับ เฮ้ย จะบ้าไงล่ะ ฉันแค่กำลังคิดว่า นายน่ะ แต่งตัวเรียบร้อยจนเกินไป ไม่เหมาะสมกับหน้างาน เขาดีดนิ้วดังเปาะ ชุดของดำเกิงก็เปลี่ยนไป กลายเป็นหนุ่มเกาหลี และชื่อของนายก็เชยมากเกินไปด้วย ฉันเปลี่ยนชื่อให้นายใหม่ก็แล้วกัน เกิงยู ฮะ อะไรนะ เกเกิง เกิงยู ใช่ปะ เพียงชั่วพริบตาเดียว เขาก็ไปถึงบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้กลางเก่ากลางใหม่ ในบ้านนั้นอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน อีกหนึ่งคนยังไม่กลับบ้าน ยายเฒ่านวล หอบสังขารกระหย่องกระแหย่ง เดินมาเพื่อที่จะมาเปิดประตู ด้วยว่าก่อนหน้านั้นได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้เคาะประตูบ้าน แต่แทนที่จะเป็นหญิงอีกผู้หนึ่งที่ยังสังขารดี ลุกขึ้นมาเดินเปิดประตู แต่กลับเป็นยายเฒ่าผู้ซึ่งสังขารเริ่มจะร่วงโรยแล้ว แต่ก่อนที่ยายเฒ่าจะเดินมาถึงประตู ประตูนั้นก็เด้งออกราวกับมีคนเปิดให้แล้ว เผยให้เห็นร่างชายผู้หนึ่ง ยืนจังก้าอยู่บริเวณหน้าประตู ดูท่าทางน่าเกรงขาม ผมนั้นหวีเรียบแปร่ คิ้วเรียงเป็นเส้นเรียวยาว แววตานั้นดูคมกริบ ดูโดยรวมแล้ว เขาเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆ อีกทั้งยังแต่งตัวดีเกินกว่าที่จะเป็นมิตร เป็นคนรู้จักกันกับคนฐานะเช่นหล่อน สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาหาใครเหรอคะ เจ้าของร่างกายผอมบาง หลังโกงเล็กน้อยตามวัย ผมสีดอกเลาขาวโพลนนั้น แงนหน้าตั้งคอขึ้นถามชายหนุ่ม สวัสดีครับคุณยาย อินทวายยกมือขึ้นไหว้ ไม่ต้องสวัสดีไม่ต้องมาไหว้อะไรผมหรอกครับ คุณยายสบายดีไหมครับ ผมและน้องชายมาจากองค์กรการกุศล ได้ข่าวว่าคุณยายกำลังเดือดร้อน องค์กรก็เลยจะให้พวกกระผมเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ พ่อหนุ่มนี่พูดเหมือนคนโบราณโบราณเลยนะ กระผมกระผมเออน่ารักดีเนาะ มามามาเชิญนั่งก่อนค่ะ อินทวายเดินตรงเข้ามาประคองร่างของยายนวลให้เดินสะดวกขึ้น เอ๊ะแปลกจังเลยนะทำไมยายไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยล่ะลูก น่าจะเป็นจดหมายตกหล่นนะครับ ความจริงอ่ะจดหมายส่งมาถึงบ้านแล้วนะ คุณยายน่าจะลืมเปิดอ่านนะครับ บ้านยายก็ยากจนจริงๆนั่นแหละหนูเอ้ย นั่งเสื่อกับยายได้ไหมล่ะฮึ นั่งได้สิครับ เชิญเลยครับ คุณยายไม่ต้องเกรงใจผม วันนี้ผมตั้งใจมาช่วยเหลือคุณยายจริงๆนะครับ ยายนวลยายนวล หายไปไหนเนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามละ กับข้าวกับปลาไม่รู้จักมาทำเลย ข้าวปลาไม่กินกันหรือยังไง ยายยายขอเวลาสักประเดี๋ยวหนึ่งนะคะ คุณยายจะไปไหนหรอครับ สงสัยว่าลูกสะใภ้อีฉันน่ะน่าจะตื่นนอนแล้วนะคะยายนวลแบกสังขารร่างกระหย่องกระแยง เดินตรงเข้าไปในครัว เพื่อจะหุงหาอาหารทำกับข้าวกับปลาให้กับลูกสะใภ้กิน เกิงยู งานลับของยมทูต กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วใช่ไหม อ้าวแม่ มีแขกทำไมไม่เรียกหนูล่ะ แม่นั่งเถอะจ้า เดี๋ยวหนูอ่ะจะทำกับข้าวกับปลามาเลี้ยงแขกเอง หญิงคนนั้นทำตาเล็กตาน้อย อินทวายเหล่นางแป๊บเดียว ก็รู้ทันทีว่าจิตใจชั่วช้าโสมมของหล่อนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ สวัสดี ผมต้องการเอกสารส่วนตัวของคุณยายนะครับ คุณนี่ ดูท่าทางเหมือนจะเป็นมาเฟียเลยนะคะ สายตาดูโหดๆเอาอย่างนี้ดีไหมคะ เอกสารส่วนตัวของแม่น่ะอยู่บนห้องทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากได้จริงๆ ก็เชิญ ฉันหมายถึงเอกสารมันเยอะนะคะ อยากให้คุณไปช่วยหาหน่อย หล่อนจิกตามองเขาอย่างเชื้อเชิญ ค่อยๆเยื้องย่างเดินขึ้นบันไดทีละก้าวทีละก้าว ส่งสายตาวิบวับเป็นประกายมาให้ชายหนุ่มอยู่ตลอดเวลา ส่งสัญญาณให้เขาเดินตามขึ้นไปข้างบน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็รบกวนหน่อยเถอะนะพนมนะ เดี๋ยวยายจะไปหุงหาอาหารสักประเดี๋ยวหนึ่งหรอก อินทวายพยักหน้ารับคำ เดินตามลูกสะใภ้ของยายนวลขึ้นไปถึงห้องด้านบน หล่อนทำท่าเป็นหาเอกสาร กลมๆเงยๆ จงใจโชว์สัดส่วนโค้งเว้า แต่แทนที่หล่อนจะได้สัมผัสความกำยำของร่างกายชายหนุ่ม กลับกลายเป็นว่า หล่อนต้องร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด ฉันรู้สึกว่าเธอจะชอบความแข็งแกร่งของร่างกายผู้ชายอย่างนั้น ใช่ไหม อินทวายจ้องตาหล่อน ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ คำพูดนั้นสร้างความขนพองสยองเกล้าให้กับหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า มาเลยสิที่รัก มาเลย ปกติร่างกายของเขาเป็นคนสูงใหญ่อยู่แล้ว แต่นี่มันดูสูงใหญ่มากจนเกินไป ยิ่งมองก็ยิ่งสูง หญิงสาวประมาณการถึงรูปร่างของเขา ตอนนี้น่าจะสูงสักห้าเมตร แล้วห้องของหล่อนล่ะ มันหายไปไหน หล่อนกรีดร้องจนสิ้นเสียง พยายามจะวิ่งหนี ก็ก้าวขาไม่ออก ดูราวกับเขาทั้งสอง ยืนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง คล้ายกับนรก เพราะหาความสงบร่มเย็นใดๆไม่ได้เลย มีแต่เปลวเพลิงล้อมรอบตัว ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป คำพูดและแววตาของหล่อนนั้น สวนทางกับร่างกายของหล่อนอย่างสิ้นเชิง อินทวายใช้จิตบังคับหล่อน ให้เดินตรงเข้ามา ค่อยๆปีนร่างกายเขา เริ่มต้นจากเท้า ซึ่งกำลังขยายใหญ่ขึ้น และร่างกายของเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เร็ว เร็วสิที่รัก เป็นยังไงบ้างล่ะ ถูกอกถูกใจทูลหัวหรือเปล่า ฉันแข็งแรงกำยำพอที่เธอจะต้องการหรือยังล่ะ โอ๊ย ฉันเจ็บ หล่อนหวีดเสียงขึ้นมาตลอดเวลา ด้วยไม่ว่าหล่อนจะสัมผัสตรงไหนของร่างกายเขา ตรงนั้นก็จะกลายเป็นเหล็ก และเกิดน้ำขึ้นมาทิ่มแทงร่างกายของหล่อนอยู่ตลอดเวลา เลือดไหลนอง เปียกโชกร่างกายของหล่อนและร่างกายของเขาด้วย หากหล่อนตั้งใจจะปีนลงมาจากท่อนขาของเขา แน่นอนว่าจะต้องโดนทำโทษหนักกว่าเดิม ยาหยี จะหนีไปไหนล่ะฮะ ผมยังสนุกไม่พอเลย คุณไม่ไหวแล้วเหรอ ปกติ ได้ยินข่าวว่าคนอย่างคุณน่ะสู้ไม่เคยถอย ปล่อยฉันไปเถอะฉันเจ็บ อย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยฉันกลัวแล้ว ทูลหัว ผมเกรงว่าจะไม่ได้ เพราะกรรมที่คุณนอกใจสามีนั้นมันมากจนเกินไป เกรงว่าวันนี้ผมคงจะต้องเชิญตัวของยาหยีไปรับโทษในนรกสักกระมัง เกิงยู พอสิ้นเสียงที่เขาสั่ง ดำเกิงก็แปลงกายเป็นนกปากเหล็กบินฉวัดเฉวียนสร้างความหวาดเสียวยิ่งนัก โทษฐานที่หล่อนนอกใจผัวยังไม่จบหล่อนยังต้องโดนอีกกระทงหนึ่ง คุณมั่นใจในความสวยของคุณ และหลงรูปลักษณ์ของตัวเองมากจนเกินไปใช้เนื้อหนังมังสาในทางที่ผิด ยั่วยวนให้คนเกิดกิเลส จงโดนลงทัณฑ์ณบัดนี้ ถลกหนัง ดำเกิงที่แปลงกายเป็นนกเหยี่ยวปากเหล็กตัวใหญ่นั้นก็ตรงเข้าไปจิกทีเดียวหนังของหล่อนก็ถลกออกมาทั้งผืน เหลือเพียงเนื้อด้านในแดงๆมองทะลุเส้นเลือดหาความสวยงามไม่ได้เลย เมื่อไม่มีเนื้อหนังหุ้มอยู่แล้ว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เสียงหวีดร้องดังมากกว่าเดิมฉันกลัวแล้วจ้าฉันกลัวแล้วฉันจะไม่นอกใจผัวอีกแล้ว ดำเกิงแปลงร่างกลับมากลายเป็นร่างของมนุษย์เหมือนเดิม มีสีหน้าตึงเครียด นายท่านขอรับเห็นที่จะต้องหยุดเพียงเท่านี้ก่อนถ้าหากว่านางตกใจกลัวมากจนเกินไปจนถึงกับขนาดสิ้นใจ เกรงว่าจะเป็นบาปนะขอรับ ก็ได้ วันนี้เห็นแก่ท่านยมทูต ผมจะหยุดทรมานคุณสักแป๊บหนึ่งยาหยีเขาพูดจบร่างกายของหญิงสาวก็แปลเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์อีกครั้ง หล่อนยังคงร่ำไห้สะอึกสะอื้น ความกรุณาของผมยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะยาหยีผมจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องรับผิด หญิงสาวมองเนื้อตัวของตัวเอง มันดูแปลกไป อยู่ดีๆก็มีขนขึ้น ทั่วเนื้อทั่วตัว ดูราวกับหล่อนเป็นสัตว์มากกว่าจะเป็นมนุษย์นิ้วมือนิ้วเท้าก็หดเข้า กลายเป็นนิ้วมือและนิ้วเท้า ของสัตว์ชนิดหนึ่งหล่อนคุ้นตาเป็นอย่างมากหางของหล่อนก็งอกออกมา ปากของหล่อนก็ยื่นออกมาด้วย ใช่แล้วตอนนี้หล่อนกลายร่างเป็นหมาตัวเมีย หล่อนรู้ได้อย่างนั้นก็ร้องห่มร้องไห้เสียงของหล่อนนั้นมันไม่เป็นเสียงมนุษย์เสียแล้วแต่กลายเป็นเสียงหมาหอน น้ำตาไหลออกมาจากหน้าแม่หมาน้อย หล่อนมองไปรอบๆตัว ใช่ว่าจะมีแต่หล่อนหรอกที่กลายเป็นหมา บรรดาชายชู้ของหล่อน อีกนับประมาณเจ็ดตัว ที่หล่อนนับว่าเป็นตัวก็เพราะว่า หัวของเขานั้นเป็นคนทำให้หล่อนจำหน้าพวกเขาได้อย่างแม่นยำ แต่ว่าร่างกายนอกนั้นน่ะหรอ ก็เป็นหมาเหมือนกันกับหล่อนนี่ล่ะ เพียงแต่ว่าคนพวกนั้นกลายเป็นหมาตัวผู้ บางก็ตรงเข้ามาเสพสมกับหล่อนตัวแล้วตัวเล่า บางก็กัดกัน แย่งกัน เพื่อที่จะเข้ามาเสพสุขกับตัวหล่อนให้ได้ เห็นแล้วก็ให้เวทนา ถ้าหากว่ามนุษย์พวกนี้รู้ล่วงหน้าว่าถ้าหากว่าทำกรรมอันนี้ไปแล้ว จะต้องมาชดใช้กรรมแบบนี้ เขายังจะทำกันอีกหรือเปล่านะ เอาละที่รัก ผมยังรู้ในจิตของคุณแล้ว ตอนนี้คุณคงจะเข็ดหลาบเข้าแล้วจริงๆ ถือว่าความปราณีของผมคงจะมีประโยชน์กับคุณบ้างแล้วนะ กลับไป หญิงสาวตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะพบว่า เนื้อตัวของหล่อนได้กลับมาเป็นคนแล้ว และหล่อนคงจะฝันร้าย ผู้ชายคนนั้นน่ากลัวจริงๆ หรือว่าเขาจะเป็นยมทูตมาบอกลางร้าย หล่อนคงใกล้จะตายแล้ว หล่อนคิดว่าแบบนั้น แต่ว่าร่องรอยของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนั้นก็ยังคงมีอยู่ มันเป็นความฝันที่เหมือนจริงมากๆ หล่อนมองไปที่เล็บเท้า ปลายเล็บนิ้วนางและนิ้วก้อย เป็นเพียงแค่สองนิ้วเท่านั้น ที่ยังเหลือร่องรอยอยู่ว่านั่นไม่ใช่ฝันร้าย เพราะมันมีความยาวแล้วก็งองุ้มเข้าไปคล้ายกับเล็บหมาจริงๆ หล่อนจึงเดินลงมาข้างล่าง เห็นชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีสองคนกำลังนั่งเสื่อคุยกันกับยายนวล พอเขาเงยหน้าขึ้นมามองหล่อน หล่อนถึงกับสะดุ้ง สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่จากองค์กรการกุศล วันนี้มาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายนวลนะครับ คุณยายครับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงท่านนี้ เป็นลูกสะใภ้ของคุณยายหรือเปล่าครับ อ๋อใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณผู้หญิงช่วยเซ็นเอกสารรับของอันนี้ให้ด้วยนะครับ หญิงสาวหยิบปากกาขึ้นมาเซ็นเอกสาร มือยังคงสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าของเขาสองคนดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนในความฝันเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าจะว่าความฝันทำไมเล็บเท้าของหล่อนยังคงเหลือร่องรอยเอาไว้ให้ดูต่างหน้าต่างความฝันอย่างนั้นล่ะ เห็นคุณยายบอกว่าคุณไม่ค่อยสบายแล้วก็ต้องการการพักผ่อน ผมก็เลยไม่อยากจะรบกวน หลับไปนานน่าดูเชียวครับ ฝันร้ายหรือเปล่าเอ่ย หน้าตาของคุณไม่ค่อยดีเลยนะ ให้ผมพาไปหาหมอไหม อินทวายใช้สายตาคมกริบ สอบถามหญิงสาว ใช่ค่ะ ฉันฝันร้าย ฉันฝันร้ายค่ะ ฉันฝันเห็นนรก มันช่างน่ากลัวอะไรขนาดนั้น ถ้านรกมันน่ากลัวขนาดนั้น ทำไมคนเราถึงได้อยากทำกรรมชั่วอีก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ พวกคุณสองคน หน้าเหมือนกับยมทูตที่ฉันเห็นในความฝันเมื่อตะกี้เลยนะคะ หรือว่าฉันคงจะคิดมากเกินไป แต่น่ากลัวจริงๆค่ะ เล่นเอาซะ ฉันไม่กล้าทำผิดอีกเลย ดีแล้วล่ะครับ บรรพบุรุษของผม หลายชั่วคนทีเดียวครับ ที่ชอบฝึกจิต แล้วก็ได้ไปพบไปเห็นอะไรมากมาย ก่อนที่ท่านจะหมดอายุขัยจริงๆซะด้วยซ้ำ แล้วท่านก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนรกสวรรค์ให้ฟัง ตัวผมเองเนี่ย ผมก็ยังคิดว่านรกสวรรค์เนี่ยมีจริงหรือเปล่า ผมก็ยังไม่กล้าทำเลยนะครับ ผมกลัวตกนรก เสร็จธุระแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมไม่รบกวนแล้วล่ะครับคุณยาย ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือ ก็โทรศัพท์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ จ้าจ้าพ่อหนุ่ม ยายขอบคุณพ่อหนุ่มสองคนมากๆเลยนะ หญิงสาวกลับมาครุ่นคิดเรื่องนี้ทั้งวัน จากนั้นหล่อนก็ม้อยหลับไปในเวลากลางคืน หล่อนยังเห็นภาพที่ตัวเองต้องกลายเป็นหมาตัวเมีย แล้วก็ถูกเสพสังวาสด้วยหมาตัวผู้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันละหลายร้อยรอบ นางตกใจ สะดุ้งร้องออกมาจนลั่นบ้าน นางวิ่งไปดูเงาตัวเองในกระจก โดยว่าตื่นมาแล้ว รู้สึกว่าปากของตัวเองตึงๆ พอเอามือจับ คล้ายกับว่าปากนั้นยื่นออกมาข้างหน้า พอไปส่องกระจก เห็นปากของตัวเองนั้นยื่นยาวออกมาคล้ายกับปากหมา เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของหล่อนนั้น ไม่ได้ดังเหมือนคน แต่ดังเหมือนเสียงหมากำลังร้องไห้ สัญญายมทูต พูดแล้วห้ามคืนคำ